ตักบาตรเทโวเด้อจ้า
จัดเป็นแถวเดียวเด้อบ่ต้องสองแถวดอกบ่ต้องสองแถวจัดเป็นแถวเดียว
ตักบาตรเทโว ออกพรรออกพรรษานี่ตักบาตรเทโว
จะได้เก็บภาพอันสวยงาม
มาทำบุญใส่บาตรจ้า
ไว้ให้กับลูกหลานเบิ่งนำแน่เป็นตัวอย่างขยับไปทั้งพูนหอฉันเด้อ
ฮะ
ขยายไปถึงหอฉัน ค่อยๆขยายไปขยับขยับไปไปเรื่อยๆหลวงพ่อเพิ่นจะได้
เป็นบุญออกพรรษาจ้าตักบาตรเทโว
รับบิณฑบาตกับพี่น้องหมดทุกคนเนาะ เราจะได้ใส่บาตรในช่วงเทศกาล ออกพรรษาปีนี้
มีแต่คนสวยๆนะคะทำบุญ
เป็นการทำบุญใส่บาตรเทโวโรหณะ ซึ่งก็ ในราชอาณาจักรไทยเฮา ซึ่งก็ได้เฮ็ดกันในช่วงออกพรรษาแห่งหนึ่งคำ ซึ่งของทุกๆปีซึ่งพระคุณเจ้าก็จะได้ มาบิณฑบาต
หนู
ตามประวัติตั้งแต่สมัยพุทธกาล สองพัน กว่าปี ซึ่งสำหรับใน บาทข้างหน้าซึ่งก็จะมี อาจารย์ใหญ่อาจารย์วิเชียรเฮาเพิ่นได้ถือพระพุทธรูป นี่ก็จะมีบาท
ได้บุญน้ำกันเด้อจ้า
เราจะได้ใส่ ปัจจัยเงินทองคนบาทสองบาทดอกไม้ธูปเทียน เพื่อเป็นการสักการะบูชาคุณพระรัตนตรัย คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ เพื่อจะได้
พ่อใหญ่เด่นนี่มาทางพี่
อำนวยบุญกุศลให้กับ ตนเองและกับพี่กับน้องกับเพื่อนร่วมโลกน้ำกัน ซึ่งสมัยพุทธกาลพระเจ้าเสด็จจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ลงสู่เมืองสักกนคร
เต็มตี
เพื่อการที่จะได้ บิณฑบาต
จ้อยเฮียละบ่
โดยการที่ศรัทธาพี่น้องประชาชน
ในหมวย
ได้แห่แหนแรงใจกันไปจนกระทั่ง มีจำนวนหลาย และบ่สามารถที่จะเอาเครื่องเขาเม็ด ไป ใส่ให้ถึง